เป็นก๋วยเตี๋ยวเตาฟืน คือยืนถ่ายอยู่ตอนนี้ก็คือหอมหอมกลิ่นของเตาฟืน นี่แล้วร้านนี้ผมมากินเกินสิบครั้งนะครับนี่วันนี้เราก็สั่งเป็นเส้นหมี่ขาวลูกชิ้นเนื้อนะครับแล้วก็อันนี้เป็นหมี่ขาวลูกชิ้นหมูสับ ชามละสี่สิบบาทนะครับบอกเลยว่าสวัสดีครับวันนี้ผมมาเจอร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่หลังสถานีรถไฟบ้านหมี่นะครับเดี๋ยวกลับกล้องให้ดู นี่สถานีรถไฟบ้านหมี่นะครับ ร้านที่ผมเจอนะครับนี่เลยร้านนี้ ร้านชอนี่นะครับที่ร้านก็เป็นก๋วยเตี๋ยวเตาฟืนนะครับ นี่ วันนี้ผมสั่งเป็นก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่ขาวลูกชิ้นเนื้อนะครับ นี่ ร้านเปิดกี่โมงครับพี่
เปิดสองโมงค่ะ เปิดสองโมงเปิดปิดสี่โมงเย็น
เปิดบ่ายเอ้ยเปิดสองโมงเช้าปิดสี่โมงเย็นเปิดทุกวันไหมครับ
เปิดสองโมงเช้า เปิดทุกวันค่ะ ถ้า
เปิด
เว้นแต่มีธุระ
เปิดทุกวันนี่วันนี้ก็เจอป้าอันนี้ป้าขายมานานยังครับ
ขายนานแล้วค่ะ ขายตั้งแต่รุ่นนี่ตั้งแต่รุ่นยาย
ตั้งแต่รุ่นยายน่าจะไม่ต่ำกว่าสี่สิบปีห้าสิบปีเนาะ
ได้ห้าสิบปีเงี้ยได้แล้ว
ห้าสิบปีนี่บอกเลยว่าลูกชิ้น
เตียตายแล้ว เออ
ก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ผมกินมาตั้งแต่ คือคือตั้งแต่มาอยู่ลพบุรีก็ร้านนี้มาครั้งที่น่าจะครั้งที่สิบแล้วครับ นี่นี่ร้านชอ ชอก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นน้ำใส นี่นะครับมีลูกชิ้นเนื้อลูกชิ้นหมูนะครับ ที่ร้านก็ตั้งอยู่ หลังสถานีรถไฟบ้านหมี่ นี่บอกเลยว่าน่ากินมาก
เมื่อก่อน โตโต มานี่
อ๋อเมื่อเมื่อก่อนขายอยู่นู่น
ขายตรงบขสค่ะ
เมื่อก่อนขายอยู่ตรงบขส
แล้วก็มาขายตรงนี้
แล้วก็ย้ายย้ายมาอยู่นี่หลังสถานีรถไฟ นี่ครับร้านร้านชอชื่อชื่อว่าร้านชอนะครับ ชอลูกชิ้น <laughs> นี่ชามนี้ก็ชามละสี่สิบเนาะ
สี่สิบค่ะ
โอ้คือให้เยอะมาก
สี่สิบค่ะ
นี่ได้แล้วครับ
ไปแล้วครับไปแล้วครับ
นี่ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวชอนะครับอยู่ตรงข้ามสถานีรถไฟบ้านหมี่ ร้านนี้ผมมากินเกินสิบครั้งนะครับนี่วันนี้เราก็สั่งเป็นเส้นหมี่ขาวลูกชิ้นเนื้อนะครับแล้วก็อันนี้เป็นหมี่ขาวลูกชิ้นหมูสับ ชามละสี่สิบบาทนะครับบอกเลยว่าคือราคาถูกและก็รสชาติดีนะครับ นี่ สี่สิบบาทเดี๋ยวมาชิมน้ำซุปนะครับ นี่ อืมเป็นรสชาติก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นน้ำใสคือ มีความกลมกล่อม แล้วก็ลูกชิ้นที่ร้านนะครับเป็นลูกชิ้นดีครับคือ อร่อยครับลูกชิ้น อืม ปรุงตามสไตล์นะครับ พริกหนึ่งช้อน ส้มหนึ่งช้อน นี่นี่นี่ พริกหนึ่งช้อน ส้มหนึ่งช้อน อืม ตอนเช้าอย่าไปกิน อย่าไปกินเปรี้ยวเยอะครับ แล้วก็น้ำตาลนิดหน่อย อืม ดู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 คน ซูมมา ซูมมา ซูมลงมา นี่นี่นี่ อืมสี่สิบบาทคือให้เยอะมากครับ ถ้าเกิดใครอ่าสั่งพิเศษได้นะครับ อืม โอเค <coughs> นี่ครับ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะครับ ลูกชิ้นให้เยอะมาก แต่ลูกชิ้นคือดี นี่นี่ลูกชิ้นดี ดูดู อืม ร้านนี้อร่อยครับ บอกต่อมาได้เลยครับ อยู่บ้านหมี่ หลังสถานีรถไฟบ้านหมี่ อืม โอเค อืม